เรื่องใหญ่แล้วคุณผู้ชมค่ะได้วิตามินซีรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางเมอร์ซี่
ปกติแค่เป็นคนแต่งหน้าจัดมากๆนั่นหมายความว่าสิวต้องขึ้นแน่นอน
พูดแล้วก็โคตรจะเบื่อ
และหลายคนคงรู้จักเมอร์ซี่วิซีอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาจะมีสูตรซองขาววิตซีเซรั่มและสูตรซองดำลดฝ้า ล่าสุดเขาออกสูตรใหม่ค่ะแรงมาก
แล้วสูตรนี้นะเขาได้พรีเซนเตอร์เป็นพี่ไบรท์นรภัทรซึ่งจริง ๆ แล้วคนก่อนคือพี่ไบรท์วชิรวิทย์โอ้โหไบรท์คูณ 2 ไปเลยแกเขินน่ะ
เอาจริงๆแอบซื้อเพราะว่าพรีเซนเตอร์ที่แหละเขาหล่ออะ
ตัวนี้เขาเป็นเมอร์ซี่วิตซีเซรั่มสูตรลดสิว ช่วยบำรุงผิวที่เป็นสิวพูดง่ายๆเป็นเซรั่มบำรุงผิวให้กระจ่างใส และเป็นเจลแต้มสิวแบบ 2 in 1 สิวอักเสบยุบไวเวอร์ ยับยั้งเชื้อ P. acnes ลดสิวผดสิวสเตียรอยด์ลดความมันส่วนเกินได้ด้วยว่าเร่งบำรุงผิวให้กระจ่างใส เอาจริงๆก็ทาเช้าทาเย็นทาก่อนนอนทาไปเลยค่ะ ผิวจะกระจ่างใสเอ็กซ์ลองใช้ให้ดูในคลิปนี้นะคะ 7 วันค่ะทุกคนค่ะ ทาแบบต่อเนื่องไปเลยเห็นว่าผิวกระจ่างใสขึ้นมากดูรอยก่อนใช้และหลังใช้สิโอ้โหโหดขวดหนึ่ง3แล้วก็10 บาท ซื้อที่วัตสันทุกสาขาหรืออยากได้แบบซอง 59 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นไปเลย